โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วแล้วแล้วอยู่กันในเกมไก่แจ้คึกคะนองกันนะครับค่าย พี จี Rooster Rumble นั่นเองนะไปเล่นกันเลย ทุนสองร้อยครับวันนี้ เอาแปดละกันครับจำกันได้ดีอยู่แล้วสำหรับเกมไก่นะก็จะเป็น rate ที่แบบค่อนข้างจะเป็นเศษมากๆไม่ยอมเป็นเลขถ้วนๆอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเป็นอย่างนี้นะฮะ ลุยกันต่อเลย จริงๆอยากจะออกตัวเบาๆแค่ห้าเท่านั้นด้วยแต่ต่ำสุดมันคือสี่อันนั้นมันก็จะไม่ตื่นเต้นเกินไปมันต้องมีความคึกคะนองกันหน่อยเนาะ ให้สมกับ ชื่อเกมนี้นะครับ เก็บไว้มาให้หมดนะเยี่ยมโอเคอย่างนี้น่าจะไหลยาวฮะ โอเคไหลแค่นี้ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นแจ็คพอตมาก่อนเลยแล้วกันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ย้ำกันที่หน่วยเดิมกันไปก่อนครับคุณผู้ชม เนี่ยเกมไก่นะครับเกมนี้โควต้าสัญลักษณ์ Y นี่ให้เต็มถึงสามเลยนะฮะแต่ถ้าอยากได้มากกว่านี้นะครับ จากสามเป็นห้าต้องไปเข้า free spin จาก scatter สามตัวให้ได้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวก็จะมาลุ้นกันด้วยว่าผมจะได้ free spin กันหรือเปล่าในวันนี้นะครับจะไม่สองร้อยสามสิบเอ็ดครับผม ย้ำต่อไป เออผมก็ข้องใจมานานแล้วว่าระหว่างไก่สีขาวกับไก่สีม่วงๆเนี่ยรางวัลตัวไหนจะเยอะกว่ากัน ก็ดูกันเลยแล้วกันนะฮะมา สักเล็กน้อย ส่วนใหญ่อะผมจะได้ไก่ขาวบ่อยอ่ะนี่ครับไก่สีม่วงเยอะสุดนะฮะลองมาก็ไก่ขาวนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละผมได้ไก่ขาวค่อนข้างบ่อยมากกว่านะครับไม่ค่อยได้ไก่ม่วงออกมาเยอะๆเลย ขอปรับเป็นสิบสองแป๊บ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับผมเล่นเพียงเพื่อความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นไม่ได้แนะนำให้ทำตามนะครับเด็กที่มีอายุยังไม่ถึงสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำกันด้วยนะฮะเอาแล้วก็เข้าฟรีกันเลยฮะเมื่อกี้เพิ่งจะได้แจ็คพอตไปเอง ได้เข้าฟรีกันต่อเลย ไก่สามตัวกี่ทีแปดป่ะเออใช่ด้วยเว้ยจำอยู่จำได้แม่นนะครับ <coughs> นี่อย่างที่ผมบอกไปสัญลักษณ์ Y เราจะเห็นกันเลยฮะ ไหลข้างนอกมันจะให้ถึงสามแต่ข้างในเนี่ยคือห้าเลยนะครับ แต่ต้องดูด้วยว่าถึงแม้ว่าเราจะได้สัญลักษณ์ Y มาจริงแต่ถ้าเกิดดวงไม่ดีไม่ไหลนะฮะหรือไหลไปเพียงแค่ เออจากห้าเหลือสามไหลไปสองหมุนแค่นั้นมันก็เป็นอันนี้ไงเมื่อกี้ผมไหลหมุนเดียวเองเหลือไว้ทำไมก็ไม่รู้ตั้งสี่ Y เนี่ยคือเสียดายแบบเล่นๆเลย เอ้ย เป็นเข้าฟรีที่เหมือนจะแป๊กๆไงก็ไม่รู้เก็บไว้ให้หมดเถอะตั้งห้ารอบเนี่ย เนี่ยไก่ขาวก็เยอะอยู่โถเอ้ย ไก่ม่วงก็ไม่จับ เนี่ยดูดิไก่ม่วงเนี่ยตั้งสี่ตัว จับไปแล้วครับเรียบร้อย ฟรีในฟรี อีกทีนึงไป ไม่เข้าฮะ เป็นซูเปอร์เลยครับ โอ้โห แค่ไก่หมุนในรอบเดียว ได้มาตั้งเป็นพัน รับรางวัลกันไป หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง พันแปด ทุนหนาอย่างงี้ก็สามสองไปเลย ลองดูฮะ ฟรีอีกทีนึงไหมล่ะ ติดไหม แถวสุดท้ายแล้ว ยังไงไม่ติด หมุนต่อ เอาเหอะ จะสัญลักษณ์ตัวไหนเอามาเหอะ ไก่ขาวไก่ม่วง ขอให้มีไก่สองไก่อะ วายก็ได้ ได้หมด เอาหมดเลย ลุ้นให้หน้าสวยๆก็พอนะครับ หน้านี้ โอเค เก็บไก่ขาวออกหมดแล้ว แตกมาอีก หนึ่งหนึ่งห้าหก ฮะ นี่ถ้าเป็น หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ผมสั่งพิซซ่าไปแล้วนะครับ โปร เก้าสิบเก้า บาทที่ผ่านมา แต่ก็ยังว่าสั่งไม่ทันนะครับ เสร็จชาวบ้านเขาหมดผม ไก่ขาวหน้านี้เยอะนะจ๊ะ ไก่ขาวเยอะนะจ๊ะ สัญลักษณ์วายทำงานหน่อยจ้า เป็นไก่ขาวหน่อย โอ้โห เออ นี่แหละฮะ ไก่ขาวที่ถามหากระจัดไปเลยรางวัลซูเปอร์ สองเจ็ดห้าหก เลยครับ อย่างนี้พอเลยฮะ ไม่เล่นต่อแล้วครับ มีตั้ง ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วจากทุนเพียงแค่ สองร้อย เท่านั้นนะจ๊ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สาวกชาวสายปั่นทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ